สวัสดีครับผม game ct caster อีกแล้ววันนี้ผมจะมา มาสอนวิธีการสร้างประตูสวรรค์แบบแปลกๆแบบที่คุณจะต้องเอิงกันเอาไว้แกล้งเพื่อนนะอย่างแรกอ่ะฟอนะ สวรรค์ครับจะใช้ในโลกปกติก็ได้จะใช้ใน เอ็ม ซี พี อี Master ก็ได้ผมเปิดเพลงให้ฟังได้ยินนะเพลงคนมีเสน่ห์ เอ็ม ซี Master ครับง่ายๆครับก็แค่นี่ครับเนี่ยสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ตัวสวรรค์แบบง่ายๆครับของ เอ็ม ซี Master ครับตุกสวรรค์แบบเร็วๆครับ แต่ของผมก็จะมีวิธีการเทพๆครับ โดยการทำไงนะครับ คุณจะต้องมองให้ดีๆครับ เพราะว่ามันทำยากมากไม่ไม่ยากหรอกครับเราเล่น โอ้โอ้แม่งามค่ะทำเป็นซอขนาดสองปีคุณจะต้องทำอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับก็ดินครับไปเสียห้าสี่ไม่ใช่เราต้องไปห้าครับไม่ต้องหกก็ได้ครับแล้วก็เอาน้ำครับไว้แบบนี้ครับ คุณก็ทำอย่างนี้ครับ
กินเบียร์แล้วต้องมีนาลีเขาเลย
เดี๋ยวทำไงนะ ลืมอ่ะ อ๋อ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เอาไปทำใช้ได้จริงๆได้ครับ ก็ก็ต้องอึ้งแน่ นี่ครับ เป็นเงี้ย นี่ประตูสวรรค์แบบของแท้มาแล้วนี่ครับใส่ครับแป้เลยอยู่สักไกลยังปิดได้อ้าวค้าง ไม่น่าไปใส่น้ำเล่นเลยเมื่อกี้ เริ่มจะค้าง นี่อ่ะ โอ้โหเต็มเต็ม แล้วก็อีกฝั่งก็ เต็มไว้โอ้ยอีกแล้วทำไมมันเด็ก แล้วค้างด้วย บอกเพื่อนว่านี่เพื่อนนี่เป็นประตูไปสวรรค์เลย เพื่อนเชื่อก็ดีนะแต่ว่า ไงลองเข้าไปดิ จะอลังการไหมล่ะ งานก่อยป้านี่ นี่ครับเห็นไหม ก็กำลังจะเข้าไปครับจึ๊บปุ๊บชึบมันก็จะปิ๊บปิด ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็ได้ เออ เห็นไหมฮะก็สวยดี สวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อันข้างบนทุบทุบลงไป นี่ฮะ พอดีเป๊ะฮะ นี่ฮะเท่ปะล่ะ ประตูสวรรค์ของแบบปลอมๆก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับก็นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย